ครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นอีกบริบทหนึ่งของการ ใช้พลังงานในรูปแบบของการประหยัดพลังงานนะครับนี่คือบ้านของท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลตาคลีท่านผอ.เชาช่างกฤษครับท่านมาปลูกบ้านอยู่ที่ซอยทวีชัย 6 นี้นะครับเข้ามาจากถนนทวีชัยก็ไม่ไกลเท่าไหร่เป็นบ้านเรือนไม้น่ารักทีเดียวนะครับแล้วก็อยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงามแล้วก็ดูดีมากเลยนะครับบรรยากาศดีมากที่นี่ บ้านนี้นะครับได้ติด หลอดไฟซึ่งใช้กระแสไฟจาก แผงโซล่าเซลล์ของคุณธงชัยเจริญสุขนะฮะแห่งอู่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งก็ติดมาระยะหนึ่งแล้วนะครับจะเป็นการใช้ไฟแสงสว่างในรอบบ้านที่เห็นอยู่นะฮะมีดวงเล็กๆนะฮะติดอยู่ตามจุดต่างๆซึ่งนี่พลังงานนี้สามารถหลอดไฟนี้นะครับสามารถจุดได้ทั้งคืน โดยไม่ต้องเสียสตางค์เลยนะครับเพราะว่ากระแสไฟนั้นจะมาจากแบตเตอรี่ ซึ่งในช่วงกลางวันนั้นแผงโซลาร์เซลล์จะแปลงสัญญาณแสงอาทิตย์เป็นพลังงานประจุไฟฟ้าเก็บไว้ในแบตเตอรี่พอช่วงกลางคืนหลอดไฟทำงานก็ใช้ไฟจากนี้ร้อยวันพันปีก็เป็นอย่างนี้ไปนะครับไม่มีการเสียค่า ใช้จ่ายค่าไฟในเรื่องของไฟส่องสว่างของบ้านหลังนี้ครับครับตอนนี้ผมอยู่บนบ้านของท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลตาคลีครับท่านผู้อำนวยการชาวช่างกฤษ บ้านนี้เป็นดูแล้วน่ารักนะฮะ เป็นบ้านไม้ทั้งหลัง ไม่ใหญ่มาก มีห้องนอนมีห้องน้ำมีอะไรแล้วก็อยู่ท่ามกลางธรรมชาติอย่างที่ผมได้เรียนให้ทราบไปเลยนะครับแล้วก็ ที่สำคัญก็คือว่า เมื่ออยู่ท่ามกลางธรรมชาติแล้ว ท่านผู้อำนวยการก็ได้ใช้ความเป็นธรรมชาติมาผสมกลมกลืนกับที่อยู่อาศัยของตัวเองได้อย่างลงตัวทีเดียวนะครับสวัสดีครับท่านผู้อำนวยการครับ ครับ มาคุยถึงเรื่องมุมมองก่อนเอาก่อนที่จะไปเรื่องของพลังงานกันเรามาคุยกันเรื่องบ้านก่อนทำไมถึงคิดมาอยู่ตรงนี้แล้วเลือกที่ได้อย่างดีทีเดียวครับ
คือจริงๆแล้วนะครับผมเป็นคนที่มีความสันโดษนะครับคือมีความพอเพียงนะครับคือจริงๆแล้ว คนเรานะครับไม่จำเป็นต้องบ้านใหญ่โตนะครับขอให้อยู่อย่างมีความสุขนะครับบ้านหลังนี้นะครับผมทำเพื่ออยู่ ในอนาคตเนี่ยเรารู้แล้วว่าตัวเราต้องแก่นะครับต้องแก่การดูแลรักษาต่างๆมันก็จะไม่ทั่วถึงนะครับก็เลยปลูกบ้านหลังเล็กๆนะครับที่มีห้องนอนห้องน้ำห้องครัวนะครับ เป็นการอยู่อย่างพอเพียงตามแนวพระราชดำรัสของในหลวงนะครับนะฮะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคืออยู่ในธรรมชาติซึ่งโอกาสที่เราจะอะไร เรื่องฝุ่นละอองต่างๆเรื่องมลพิษจะไม่มีนะครับจึง ตั้งใจมาอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ในธรรมชาติสร้างบ้านหลังเล็กให้อยู่แบบสบายๆอากาศดีๆนะครับไม่มีมลพิษต่างๆเข้ามาครับ
ครับ เรามาในเรื่องของ พลังงานฮะเรื่องของกระแสไฟฟ้าที่ท่านผู้อำนวยการใช้อยู่ส่วนหนึ่งโอเคเป็นสายที่มาจากการไฟฟ้านะฮะตอนนี้เห็นเริ่มมีการปรับแล้วก็มี การเปลี่ยนอันดับแรกก็เรื่องมาจากหลอดไฟก่อนซึ่งคุณธงชัยก็มาดำเนินการติดไปให้เป็นส่วนหนึ่งแล้วนะฮะ
ครับ
พ่อมองตรงนี้ยังไงบ้างฮะ
คือ พลังงานแสงอาทิตย์นะครับเป็นพลังงานที่ หาได้ง่ายๆฟรีๆนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องรู้วิธีการที่จะนำมาใช้นะครับนำมาใช้ ผมเนี่ยครับศึกษามาหลายที่นะครับแต่ว่าดูแล้วโอ้โหราคาแพงมากนะครับก็พอดีไปเจอทางท่านใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับท่านแนะนำนะครับก็เลย มาปรึกษาท่านนะครับท่านก็แนะนำว่าติดอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะครับ ก็ ดำเนินการติดตั้งอย่างเต็มระบบตอนนี้นะฮะตอนนี้ไฟส่องสว่างในบ้าน เป็นไฟโซลาร์เซลล์ทั้งหมดนะครับแม้แต่เครื่องเสียงต่างๆที่อยู่ตอนนี้นะครับเป็นจากแบตเตอรี่โซลาร์เซลล์ทั้งหมดเลยครับ
อ๋อ
ครับ
ฮะ ก็คือของปกติที่จะต้องใช้ ต้อง on มันหรือว่าเปิดมันนานๆตัวนี้ก็ปรับเปลี่ยนมาเป็น โซลาร์เซลล์หมดเลย
ใช่ครับใช่ครับครับ
ท่าน
เราถือว่าเป็นการ ประหยัดพลังงานด้วยนะฮะนะครับประหยัดพลังงานด้วยอย่างน้อยก็ ประหยัดกระเป๋าตังค์เรานะครับแล้วก็ช่วยชาติไปในตัวด้วยครับ
ครับท่านผอ.เนี่ย มีได้ศึกษามาส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยแล้วก็เริ่มติดตั้งแล้วเริ่มใช้มาในช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วเนี่ย ได้ประเมินหรือว่าคำนวณประเมินหรือยังครับว่าอัตราการใช้จ่ายในเรื่องพลังงานโดยเฉพาะเรื่องกระแสไฟฟ้าหลังจากติดตั้งแล้วเนี่ยมันจะมีส่วนต่างกันยังไง
ค่าไฟเดือนก่อนนั้นนะครับ300นะครับ300พอผมอยู่แค่คนเดียวนะครับมีตู้เย็นมีทีวี มีเครื่องเสียงมีคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยนะครับนะฮะ300เศษๆนิดหน่อยนะครับตอนนี้หลังจากติดตั้งแล้ว1เดือนนะครับล่าสุดเนี่ยนะครับล่าสุดเหลือ156บาท
โอ้
นะครับลดไปเท่าตัวแล้วครับนะฮะซึ่งการติดตั้งทั้งหลังนะครับเนี่ย ไม่ใช่ว่าราคาเป็นแสนนะครับ ทั้งใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับในนามผมนะครับ อุปกรณ์ทั้งหมดนะครับ 11,820 บาท ครบทุกอย่างนะฮะ
อืม
มาแผงโซล่าเซลล์แบตเตอรี่สำรองไฟหลอดไฟทุกดวงสายเดินทุกอย่างทั้งหมดนะฮะทั้งบ้านเนี่ยฮะนะครับ
อืม
11,820 บาท
อืม
นะครับครับเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนเนี่ยผมจะเปิดไฟแค่ลงรถหลอดเดียวนะครับนะฮะหลอดเดียว
เป็นใช้ไฟจากการไฟฟ้า
ใช้ไฟจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับเปิดหลอดเดียวเพราะว่าถ้าเปิดหลายดวงนะครับมันก็จะกินจะเสียสตางค์มากนะครับ
อืม อืม
แต่ตอนนี้พอเปลี่ยนจากระบบ จากไฟ จากพลังงานจาก การไฟฟ้านะครับเปลี่ยนเป็นโซลาร์เซลล์นะครับตอนนี้นะครับเปิดตลอดทุกดวงนะฮะตอนนี้นะครับข้างนอกเนี่ย
อืม
ในโรงรถนี่3ดวงนะครับ
ฮะ
หน้าบ้านอีก2นะครับแล้วข้างบ้านอีก2นะครับ
อืม
นะเปิดทั้งคืนนะฮะจนชาวบ้านที่เขาขับรถผ่านไปมาบอกว่าโอ้โหบ้านนี้เปิดไฟทั้งคืนเลยนะครับเปิดเต็มบ้านเลยบางเงินนะครับ
เออ สว่างไสวเลย
สว่างสบายทั้งบ้านเลยนะครับ
แต่ว่าต้องเสียค่าไฟเยอะแน่เลย
ใช่ครับ
แล้วเสียไหมฮะ
ไม่เสียครับ
ครับนี่คือรูปแบบของการเริ่มปรับเปลี่ยนมาใช้พลังงานทางเลือกเป็นพลังงานที่ไม่ต้องลงทุนเพียงแต่ว่าเป็นการลงทุนในขั้นต้นในขั้นแรกนะครับคุณผู้ชมซึ่งเราเนี่ยรับภาระค่ากระแสไฟฟ้าจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค จากรัฐวิสาหกิจของรัฐนับวันก็จะแพงขึ้นแพงขึ้นแล้วก็มีค่านู่นค่านี้นะฮะหลังจากที่พอมีการปรับเปลี่ยนมาใช้ตรงนี้แล้วกระแสเกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีทางหนึ่งเหมือนอย่างท่านผู้อำนวยการโรงเรียนตาคลีได้ ถือว่าเป็นแกนนำก็ว่าได้นะฮะในการเริ่มที่จะเป็นต้นแบบว่าการใช้ชีวิตอย่างพอเพียงแล้วก็ใช้พลังงานทางเลือกมาผสมผสานกันนั้นทำให้ค่าใช้จ่ายประจำวันค่าใช้จ่ายในเรื่องของพลังงานนั้นถูกลงเรียกว่าครึ่งต่อครึ่งทีเดียวครับ อย่างไรก็ตามครับคุณผู้ชมกระแสของการใช้ไฟส่องสว่างซึ่งใช้พลังงานจากแผงโซลาร์เซลล์จะได้รับความนิยมมากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นต่อไปในอนาคตนับจากนี้ต่อไปทุกบ้านเรือนน่าจะเริ่มที่จะหันมาใช้พลังงานแสงอาทิตย์เพราะว่าเป็นพลังงานที่ไม่ต้องซื้อต้องหาเพียงแค่ลงทุนติดตั้งอุปกรณ์ในเบื้องต้นเท่านั้นเองครับจากกฤษบุญเชิดข่าว VTV